ก่อนอื่นผมขอขอบคุณสำหรับ สองพัน ซับมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะขึ้นไปทีละน้อย แต่ผมดีใจทุกครั้งที่มีคนดูคลิปผมมากขึ้นนะครับ ผมขอขอบคุณด้วยการทำคลิปยาวอีกหนึ่งคลิปกับ Double O Gundam ความประทับใจในวัยเด็กของผมที่ได้นั่งดูหน้าทีวีแล้วมันว้าวมากๆนะครับ ในคลิปนี้ผมจึงมาถ่ายทอดเรื่องราวความสามารถ ความเท่และความเจ๋งของ mobile suit เครื่องนี้ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ กับ Double O Raiser หลังจากองค์กรติดอาวุธเอกชน Celestial Being ได้พ่ายแพ้กับสหประชาชาติในปี สองพันสามร้อยแปด แต่แผนการในการเปลี่ยนแปลงโลกของพวกเขายังคงไม่บรรลุตามเป้าหมาย กันดั้มรุ่นใหม่จึงถูกพัฒนาขึ้น โดยมี จี เอ็น ศูนย์ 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 ดับเบิล โอ Gundam เป็นหุ่นเพียงเครื่องเดียวจาก สี่ เครื่องที่มีสมรรถนะก้าวข้ามไปถึงเจเนอเรชันที่ สี่ ได้สำเร็จ จากหุ่นอีก สาม เครื่องที่เป็นเพียงเวอร์ชันอัปเกรดของหุ่นรุ่นที่ สาม หรือในกลุ่มเจเนอเรชันที่ สามจุดห้า นะครับ Double O Gundam เป็น mobile suit ที่ออกแบบมาสำหรับ Setsuna เอฟ ซี เอ ข้อมูลและดีไซน์พื้นฐานจึงถูกอ้างอิงมาจาก จี เอ็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง Gundam Exia โดยเน้นเป็นหุ่นต่อสู้ระยะประชิดเช่นเดิม ถึงแม้ว่าตัว Setsuna จะหายสาบสูญไปก็ตาม แต่ทีมงานยังคงพัฒนาหุ่นตัวนี้ต่อไป เพื่อรอเขากลับมาใช้งานมันอยู่ครับ โดยตัวหุ่นจะเป็นกันดั้มเครื่องแรกที่ใช้งานระบบ Twin Drive ซึ่งถูกพัฒนาตามทฤษฎีที่เอเรียเชมเบิร์ก ผู้ก่อตั้ง Celestial Being ส่งมอบมาให้พร้อมกับระบบ Transom เหมือนกับเป็นการสั่งเสียให้ช่วยเปลี่ยนโลกให้สำเร็จนั่นแหละครับ Twin Drive System เป็นระบบที่ใช้งาน จี เอ็น Drive สอง เครื่อง ติดตั้งเข้าที่ตัวหุ่นเพียงเครื่องเดียวนะครับ อีกทั้งไม่เพียงแค่ติดตั้งไว้เฉยๆและจะสามารถใช้งานได้นะครับ แบบนั้นจะทำได้เพียงเพิ่มจำนวนอนุภาคเพียงเท่าเดียวเท่านั้น แต่ตัวเตาทั้งสองจะต้อง synchronize กันอย่างเสถียรและทำงานประสานกัน จนมันสามารถปล่อยอนุภาค จี เอ็น ออกมาได้มหาศาล พร้อมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมของตัวหุ่นขึ้น มากกว่าแค่เพิ่มจำนวนเตา และตรงนี้แหละครับที่มันเป็นปัญหา จากการที่ในปัจจุบันนั้นมี จี เอ็น Drive เพียง ห้า เตาเท่านั้น ตัวเลือกในการจับคู่ประสานกันได้อย่างสมบูรณ์ จึงยากมากครับ อีกทั้งตอนนี้ที่ Setsuna หายตัวไป ยังหายไปพร้อมกับ Exia ที่มีหนึ่งใน จี เอ็น Drive อยู่ด้วย เอียนวาสดี้ หัวหน้าวิศวกรของ Celestial Being จึงทำได้เพียงทดลองสิ่งที่มีอยู่เท่านั้นครับ และเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบสอง Setsuna กลับมารวมตัวกับ Celestial Being ได้สำเร็จ จี เอ็น Drive ของ Exia จึงถูกนำมาทดลองประสานกับเตาอื่นๆ และถึงแม้ว่าเตาของ Exia จะสามารถรวมกับเตาของโกกันดั้มและจะได้ค่าประสานที่สูงมากกว่าที่เคยมีมานะครับ แต่มันยังคงต่ำไปไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงไม่สามารถนำออกมาใช้จริงได้ แต่ก็เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาก่อน เมื่อ Celestial Being ถูกบุกโจมตีโดย A L O S กองกำลังใหม่ของสหประชาชาติ Setsuna จึงได้ฝืนเปิดใช้ Transom System เพื่อเพิ่มอัตราการประสานจึงสามารถใช้งานมันได้ ถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงที่เครื่องจะ overload และระเบิดได้ แต่ในที่สุด Double O Gundam ก็ได้เผยโฉมให้กับโลกใบนี้ได้รับรู้ ทั้งปริมาณอนุภาคที่มหาศาล อีกทั้งความคล่องตัวขั้นสุด ทำให้สามารถรอดพ้นการโจมตีมาได้ และ Double O ได้ใช้งานต่อเรื่อยมาครับ เรามาดูกันที่ส่วนอาวุธที่แค่ตัวของ Double O กันก่อนนะครับ โดยผมจะเริ่มจากอาวุธที่ Setsuna มักจะใช้ในหุ่นทุกๆตัว อย่าง จี เอ็น Sword ทู เป็น จี เอ็น Sword รุ่นใหม่ที่พัฒนาต่อมาจากรุ่นเดิมใน Exia ครับ โดยจะพัฒนาจนมีรูปร่างต่างไปจากเดิมนิดหน่อย แต่ฟังก์ชันยังคงเดิม และจะเพิ่มโหมดใช้งานใหม่ๆเข้ามาด้วยครับ โดยเริ่มจากโหมดแรก Sword Mode จะเป็นโหมดพื้นฐานตั้งแต่ตอนที่เก็บไว้ที่เอว โดยเมื่อใช้งานจะใช้ใบดาบที่เป็น physical ในการโจมตี ซึ่งยังคงความสามารถในการเจาะทะลวงผ่าน จี เอ็น Field ไว้เช่นเดิมครับ และเมื่อนำด้ามดาบมาประกอบกัน มันจะกลายเป็นอีกโหมดหนึ่งอย่าง Twin Lance เป็นใบมีดดาบขนาดใหญ่สองด้าน ใช้ในการโจมตีระยะประชิด และเพิ่มระยะได้นิดหน่อยครับ Rifle Mode เป็นรูปแบบการโจมตีระยะไกลที่เปลี่ยนได้เพียงการหมุนใบดาบ เก้าสิบ องศา เพื่อให้ลำกล้องที่อยู่ส่วนใบดาบ ขนานกับเซ็นเซอร์เล็งเป้าคล้ายคริสตัลที่ส่วนด้ามดาบครับ ซึ่งมันง่ายต่อการใช้งาน เพราะไม่ต้องเปลี่ยนอาวุธไปมา และนอกจากการยิงลำแสงที่เป็นเส้นตรงปกติแล้วใน Rifle Mode ยังมีรูปแบบการยิงที่หลากหลายกว่าเดิม เพิ่มเข้ามาอีกครับ คือการที่สามารถยิงลำแสงให้เป็นลักษณะรูปตัว V ขนาดใหญ่ออกจากปากกระบอกปืนทั้งสองช่องพร้อมกัน สามารถยิงทำลายยานรบศัตรูลงได้เพียงครั้งเดียว อีกทั้งยังมีรูปแบบการยิงรัวและยิงกระจายที่จะทำงานคล้ายๆกัน คือการสลับปากกระบอกปืนบนล่างอย่างรวดเร็ว และรูปแบบสุดท้ายที่สามารถปล่อยลำแสงออกจากปากกระบอกปืนทั้งสองข้าง ให้กลายเป็น Beam Saber Mode สำหรับเพิ่มพลังและระยะในการโจมตีระยะใกล้เข้าไปอีก ซึ่งมันสามารถตัดผ่านดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็กได้อย่างสบายๆเลยครับ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงอาวุธชิ้นแรกนะครับ ต่อไปจะเป็น จี เอ็น Beam Saber เป็นอาวุธระยะประชิดที่ถูกเก็บไว้ด้านหลังเอว โดยจะทำการบีบอัดพลังงานความเข้มข้นสูง พร้อมกับปล่อยออกไป ทำให้มันสามารถใช้ตัดผ่าน mobile suit ได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถลดขนาดการปล่อยพลังงานลง ให้กลายเป็น Beam Dagger สำหรับขว้างปาโจมตีได้เหมือนกับ Exia แต่จะมีความแรงกว่าเดิมนั่นเองครับ จี เอ็น Shield โล่รูปแบบใหม่สำหรับ Double O สร้างโดย E-Carbon บวกกับสามารถเคลือบทับด้วย จี เอ็น Field จึงสามารถเสริมความแข็งแกร่งได้อีก โดยนอกจากรูปแบบโล่เดี่ยวแล้ว ยังสามารถแยกออกเป็นสองชิ้น เพื่อใช้ติดที่ส่วนแขนทั้งสองข้าง โดยที่ชิ้นส่วนสีขาวจะสามารถยืดออกมาได้ และใช้งานควบคู่กับอนุภาค จี เอ็น สำหรับโจมตีระยะประชิดได้ด้วย โดยส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้อยู่ในโหมดโล่เดี่ยว ก็จะถูกติดตั้งไว้ใต้ จี เอ็น Drive ทั้งสองข้าง สำหรับหมุนเสริมการป้องกันได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งก่อนจะไปถึงปัญหาและระบบที่นำมาแก้ไข ผมจะขอเริ่มที่ระบบเท่าที่มีบนตัวหุ่นก่อนนะครับ Twin Drive System ระบบที่ผมอธิบายไปแล้วในช่วงต้น เกี่ยวกับการพัฒนาตัวหุ่นนะครับ แต่ผมจะมาเสริมๆนิดหน่อย มันคือระบบที่ประสานการทำงานของ จี เอ็น Drive สอง เครื่องเข้าด้วยกัน โดย จี เอ็น Drive ทั้งสองเครื่องจะต้อง synchronize กันอย่างเสถียร และมีอัตราการประสานที่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะสามารถนำมาใช้งานจริงได้ ซึ่งด้วย จี เอ็น Drive ที่มีเพียง ห้า เตา กว่าจะสามารถนำมาใช้งานจริงได้ ก็ถึงช่วงศัตรูเข้ามาบุกในช่วงต้นนั่นแหละครับ ซึ่งตามทฤษฎี จี เอ็น Drive ของ เอเรเชมเบิร์ก แล้ว ตัวระบบมันจะให้พลังงานได้มหาศาล ซึ่งจะคุ้มค่ากับการพัฒนาเป็นอย่างมาก และในภายหลังจะมีการสร้าง unit เสริมมาเพื่อคุมเสถียรของ Twin Drive อีกที ซึ่งผมจะเอาไว้ไปพูดในช่วงครึ่งหลังนะครับ จี เอ็น Field เกราะที่สร้างจากการปล่อยอนุภาค จี เอ็น หนาแน่น เพื่อป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบ โดยของ Double O จะเน้นไปที่การปล่อยที่ จี เอ็น Drive ทั้งสองเครื่องโดยตรง และใช้มันในการหัน จี เอ็น Drive เพื่อป้องกันแทนการปล่อยอนุภาครูปทรงกลมคล้ายๆเครื่องอื่นครับ ถึงจะเป็นอย่างนั้นตัว Double O ก็ยังสามารถปล่อย จี เอ็น Field เป็นลูกทรงกลมได้อยู่ดีครับ Transom System ระบบพิเศษสำหรับหุ่นตระกูลกันดั้มที่สามารถปล่อยอนุภาคความหนาแน่นสูงออกมา จนทำให้สมรรถนะโดยรวมของตัวเครื่องเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าในระยะเวลาที่จำกัดครับ พร้อมทั้งยังเปลี่ยนตัวเครื่องให้เป็นสีแดงเรืองแสง ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวจะทิ้งอนุภาพลวงเป็นภาพลวงตาไว้ ซึ่งในหุ่นรุ่นใหม่นี้ เนื่องจากมีเวลาในการพัฒนาจึงทำให้ตัวหุ่นทั้งหมด สามารถเปิดปิด Transom ได้ตลอดเวลา และจะไม่มีการปล่อยอนุภาคออกจนหมดเหมือนกับหุ่น gen ก่อน โดย Double O นั้นเป็นหุ่นตัวแรกที่ติดตั้ง Twin Drive จึงมีปัญหาด้านระยะเวลาในการใช้งานที่สั้น เนื่องมาจากการ overload ได้ง่าย และมีพลังงานที่มหาศาลมากเกินไป การใช้งาน Double O ในช่วงแรกๆ เอียนวาสตี้จึงไม่แนะนำให้ใช้ Transom เลย จนกว่าเขาจะสามารถพัฒนาระบบคุมเสถียรของ Twin Drive ได้สำเร็จครับ Double O Gundam ถูกใช้งานต่อเรื่อยมา ทั้งการเข้าช่วยเหลือกันดั้มไมสเตอร์ อาเลลูยาฮาร์ทิซึม ที่ถูกจับตัวกักขังไว้ตั้งแต่หลังจบสงครามครั้งก่อน และสามารถช่วยเหลือพร้อมทั้งฝ่ากองทัพจิงส์ทรีออกมาได้สำเร็จครับ ต่อมาในขณะที่ปโตเลมีถูกโจมตีขณะอยู่ใต้ทะเลลึกจากไทโลไบต์ของทางฝั่งเอลอ Setsuna จึงได้นำ Double O ออกพร้อมกับทำลายมัน และเกาะอาริออสขึ้นไปยังผิวน้ำ และกำลังจะทำลายยานรบของเอลอลงได้ แต่ต้องถูกอเฮสสกิคาเกะที่บังคับโดยเกรแฮมเอเคอร์ หรือตอนนี้คือมิสเตอร์บูชิโดเข้ามาขัดขวางจนต่างฝ่ายต่างต้องถอนกำลังกันไปครับ จนกระทั่งได้กลับมาปะทะกับมิสเตอร์วูชิโดในครั้งที่สอง ในระหว่างที่กำลังช่วยเหลือกลุ่มคาตาลอน Setsuna ได้เข้าปะทะอย่างดุเดือดด้วยสถานการณ์ที่กดดันและเป็นรอง อีกทั้งยังโดนฟัน จี เอ็น Shield จนเสียหายไปอีก ทำให้ Setsuna เปิดใช้งานทรานซัมของดับเบิลโอเพื่อหลบการโจมตี พร้อมทั้งบุกเข้าฟันทำลายแขนของเอสไปได้ จนขนาดกำลังจะปิดฉาก จี เอ็น Drive ของ ดับเบิลโอ ก็เกิด overload ขึ้น หยุดทำงานส่งผลให้ร่วงหล่นลงทะเลไป แต่ด้วยศักดิ์ศรีที่มิสเตอร์บูชิโดไม่ได้เป็นคนจัดการเขาเอง เขาจึงปล่อยไป พร้อมกับไมสเตอร์ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันครับ การต่อสู้ในครั้งนั้นจึงแสดงให้เห็นว่า ดับเบิลโอ ยังไม่พร้อมใช้งานอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นเขาจะต้องเข้าปะทะกับอาริอาซาซีที่รอดชีวิตกลับมาทวงแค้น และยังต้องขับไล่กองทัพเอลอสเพื่อคุ้มกันปโตเรมีขึ้นอวกาศ อีกทั้งหลังจากนั้นก็โดนการาซูเข้ามาปะทะในระยะสั้นๆ พร้อมทั้งยังทำลาย จี เอ็น Sword ทู พังไปอีก แต่ในที่สุดปโตเลมีก็สามารถมาถึงยังลากันทรีได้สำเร็จ เพื่อเข้ารับ unit รุ่นใหม่ที่จะพัฒนา ดับเบิลโอ ให้สมบูรณ์อย่างแท้จริง อย่าง O Raiser มาถึงตรงนี้เรามาอัปเดตอุปกรณ์กันหน่อยนะครับ ซึ่งอาวุธใหม่และระบบนั้น มันจะมาพร้อมกับ O Raiser แทบทั้งหมด ผมจึงขอรวมระบบและอาวุธไว้ในส่วนเดียวกันเลย โดยเนื่องจาก ดับเบิลโอ Gundam ในช่วงที่สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนั้น ยังคงไม่สามารถดึงประสิทธิภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ตามที่ทฤษฎีของเอเรียได้คาดการไว้ครับ แถมยังมีอาการ overload จากพลังงานที่เยอะเกินไปอีก ทำให้เอียนวาสตี้ต้องพัฒนาระบบคุมเสถียรของ Twin Drive ต่อหลังจากนั้น จนในที่สุดก็ออกมาเป็นระบบสนับสนุนรูปแบบยานรบอย่าง จี เอ็น อาร์ ศูนย์ หนึ่งศูนย์ O Raiser ยูนิตเสริมรุ่นพัฒนาต่อจาก จี เอ็น Arms ซึ่งมีอาวุธภายในตัวเช่นกัน และยังมาพร้อมกับพลังงานจาก Large จี เอ็น Condenser ตัวเก็บอนุภาคขนาดใหญ่ อีกทั้งตัวเครื่องยังสามารถประกอบ จี เอ็น Shield เข้าที่ปีกของตัวยูนิตได้ และนอกจากจะใช้ห้องนักบินในการควบคุมแล้ว ยังมีฮาโลหุ่นยนต์ทรงกลมขนาดเล็กสำหรับช่วยควบคุมบังคับ และประกอบร่างเป็นระบบเสริมอีกครับ ต่อจากนี้ผมจะมาพูดถึงอาวุธกันก่อน โดยผมจะเริ่มจาก จี เอ็น Vulcan อาวุธยิงขับไล่ที่ติดตั้งอยู่ที่ส่วนกลางยูนิตสี่ลำกล้อง เป็นปืนรูปแบบเดียวกับที่ติดตั้งไว้บนข้อมือของ Exia แต่เมื่อ O Raiser docking เข้ากับ Double O แล้ว อาวุธชิ้นนี้จะไม่สามารถใช้งานได้ครับ เนื่องจากส่วนหน้ายานเป็นที่ที่ติดตั้งปืนอยู่นั้นถูกกดลงไป ตัวหุ่นจึงไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองครับ จี เอ็น บี Machine Gun เป็นปืนกลอนุภาคที่ติดตั้งไว้อยู่ที่ส่วนปีกด้านในของตัวยูนิต มี fire rate ที่สูงมากกว่าไรเฟิลทั่วๆไปอย่างมากครับ ถึงแม้ว่าอนุภาคจะไม่ได้รุนแรงเท่า แต่หากใช้งานกับ จี เอ็น Sword ทู ทั้งสองกระบอก หรือ จี เอ็น Sword ทรี ควบคู่กับระบบ Transom Raiser จะสามารถปล่อยพลังงานขนาดใหญ่ที่มีพลานุภาพทำลายล้างสูงออกไปได้ครับ จี เอ็น Micro Missile อีกหนึ่งอาวุธที่มาพร้อมกับตัว unit ที่ปีกส่วนนอกข้างละสี่ช่องยิงด้วยกัน เมื่อโจมตีใส่เป้าหมาย อนุภาคที่บรรจุไว้ในตัว missile จะทำลายเป้าหมายจากภายใน พร้อมกับระบบนำวิถี และยังมีขนาดเล็กกว่า จี เอ็น Missile ทั่วๆไป แต่มีความแรงที่มากกว่าเดิมครับ เนื่องจากพัฒนาเทคโนโลยีบีบอัดอนุภาคขึ้น จึงทำให้พลานุภาพนั้นสูงขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง และสุดท้ายคือ จี เอ็น Sword ทรี ในช่วงสงครามครั้งสุดท้าย มันถูกติดตั้งเพิ่มเข้าไปที่ตัวหุ่นเป็นอาวุธหลักแทนครับ เนื่องจาก จี เอ็น Sword ทู ทั้งสองไม่สามารถปลดปล่อยอนุภาค จี เอ็น ได้อย่างเต็มพิกัด เมื่อใช้งานควบคู่กับระบบ Transom Raiser จี เอ็น Sword ทรี จึงถูกพัฒนาขึ้นจากข้อมูลของ OO Gundam เซเว่น Swords หุ่นที่จำลองและพัฒนาขึ้นก่อนที่ OO จะเสร็จสมบูรณ์ครับ โดย จี เอ็น Sword ทรี จะมีลักษณะคล้ายกับ จี เอ็น Sword ในรุ่นแรก มาพร้อมกับติดตั้งที่แขนขวา อีกทั้งใบมีดของตัวดาบจะถูกสร้างขึ้นจากวัสดุชนิดใหม่ที่มีลักษณะใสสีเขียว ซึ่งด้วยใบมีดใหม่นี้ทำให้สามารถดูดซับและปล่อยอนุภาคได้ดียิ่งขึ้น ความคมของตัวดาบจึงสูงมากขึ้นอย่างมากครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับสามโหมดการใช้งานหลักๆ คือ Sword Mode ใช้ในการคลายดาบออกและต่อสู้ในระยะประชิด Rifle Mode เป็นปืนหนึ่งบวกสามลำกล้องใช้โจมตีระยะไกล นอกจากนี้ยังมีรูปแบบการใช้งานย่อยๆ อย่างการยิงรัวกับยิงกระจายเหมือนเดิม และโหมดสุดท้าย Raiser Sword Mode เมื่อกันดั้มเปิดใช้งาน Transom พร้อมกับ Raiser System จะสามารถสร้างใบมีดลำแสงขนาดใหญ่ในการโจมตีได้ครับ นอกจากนี้ O-Raiser ยังมีอุปกรณ์เสริมที่เราไม่ได้เห็นในซีรีส์กันอีกด้วยครับ อย่าง จี เอ็น Hand Missile Unit เครื่องยิง missile แบบถือเหมือนกับของ Kyrios กับ จี เอ็น Missile เอ เอส missile ต่อต้านยานรบขนาดใหญ่ และ Particle Disruption Missile missile ต่อต้าน beam ครับ ต่อมาจะเป็นระบบที่ O-Raiser ช่วยสนับสนุนและเสริมกำลังให้ OO Gundam นะครับ Transom Burst System ความสามารถลับที่ซ่อนไว้ภายในระบบ Twin Drive ถูกเปิดใช้งานได้เมื่อมี O-Raiser ครับ มันเป็นระบบที่ก้าวข้าม Transom System รุ่นเดิม โดยผู้ใช้งานจะต้องเป็นผู้ที่มีคลื่นควอนตัมในสมอง หรือก็คือ Innovator ที่แท้จริง เพื่อขยายอนุภาค จี เอ็น อันมหาศาลออกไปในบริเวณกว้างสำหรับสร้างพื้นที่การสื่อสารเชื่อมต่อกันทางความคิด ผ่านอนุภาค จี เอ็น เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าใจซึ่งกันและกันได้ครับ อีกทั้งอนุภาคของ Transom Burst ที่ออกจาก Innovator ที่แท้จริงอย่าง Setsuna นั้น จะสามารถทำให้มนุษย์ธรรมดาวิวัฒนาการกลายเป็น Innovator ที่แท้จริงได้ครับ ซึ่งกล่าวกันว่านักบินของกองทัพสหพันธ์โลกอย่างเดคาร์ชาแมนได้รับผลจาก Transom Burst ในครั้งนั้น จนเขาได้วิวัฒนาการไปครับ Raiser System เป็นระบบที่จะช่วยในการปลดปล่อยพลังงานอันมหาศาลที่ถูกบีบอัดอยู่ภายใน Twin Drive ออกมา ในรูปแบบของ Raiser Sword ครับ ดาบลำแสงอนุภาคขนาดใหญ่ ซึ่งมันจะถูกใช้งานพร้อมๆกับ Transom จึงถูกเรียกในโหมด Transom Raiser และจะใช้งาน จี เอ็น Source ทู หรือ จี เอ็น Source ทรี ผสานกับ O Raiser ในการโจมตี อีกทั้งหลังจากที่ Revive Revival Innovator สามารถบุกเข้าทำลายห้องนักบินของ O Raiser ได้จนเสียหาย ห้องนักบินและ Raiser System จะถูกต่อเข้ากับ Transom Burst ผ่านการสั่งการของ Double O Raiser โดยตรง โดยที่ไม่ต้องผ่านฝั่งนักบินของ O Raiser ครับ เพื่อความสะดวกในการป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นแบบ Revive บุกเข้ามาได้อีก อีกทั้ง Transom Raiser ยังสามารถปลดปล่อยอนุภาคมากพอ ที่จะทำให้ตัวเครื่องสามารถเคลื่อนย้ายมวลสารในรัศมีใกล้ๆได้เลยครับ หลังจากทดสอบประสิทธิภาพ ผลที่ออกมานั้นเกินกว่าที่ทุกคนจะคาดคิด หุ่นตัวใหม่นี้ได้เสร็จสมบูรณ์อย่างแท้จริงแล้วครับ แต่หลังจากนั้นเอลอสที่ได้ตามสืบมายังสถานที่แห่งนี้ได้สำเร็จ ได้ยิงถล่มทำลายฐานดาวเคราะห์น้อยแห่งนี้ ทำให้เซเลวีและเครูดีมมุ่งหน้าเข้าปะทะกับกลุ่มเอลอ พร้อมทั้งอาริออสที่ได้ช่วยเหลืออพยพผู้คนครับ Setsuna ที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือนั้นได้ติดกับดัก อีกทั้งยังโดนยิงอีกสามเครื่องเข้าขัดขวางไว้ กระทั่งซาจิครอสโรดได้บังคับโอไรเซอร์มาส่งให้กับ Setsuna ทำให้เขานำดับเบิลโอเข้าประกอบร่างกลางสนามรบ จนในที่สุด ดับเบิลโอไรเซอร์กันดั้มที่ทรงพลังที่สุดก็ได้ปรากฏตัวขึ้น Setsuna ได้แสดงศักยภาพของดับเบิลโอไรเซอร์ให้โลกได้รับรู้อีกครั้งหนึ่งทั้งอานุภาคมหาศาล พลังโจมตีล้นเหลือ ถึงขั้นในระหว่างที่ปะทะกับ Revive Revival ดับเบิลโอ Raiser จะสามารถหลบการโจมตีที่แทงทะลุตัวหุ่น โดยทิ้งร่างลวงไว้พร้อมกับเคลื่อนย้ายมวลสารของตัวหุ่นไป และสามารถโจมตีสวนกลับจนสามารถชนะศึกในครั้งนี้ไปได้ครับ ต่อมา Double O Raiser ยังได้เข้าปะทะกับศัตรูต่อเรื่อยมาครับ ทั้งกับอาริอาซาซี ถึงแม้จะถูกยิงบาดเจ็บสาหัสที่แขนขวาอยู่ แต่ด้วยพลังของ Double O Raiser และ Transom ก็สามารถเอาชนะมาได้ครับ วันต่อมาในการต่อสู้อีกครั้งกับมิสเตอร์บูชิโดกับแฟลกเครื่องใหม่ของเขาอย่างมัตสึระโอ ที่ Setsuna ต้องเผชิญหน้ากับทรานซัมของหุ่นที่ไม่ใช่กันดั้มในครั้งแรก บวกกับอาการบาดเจ็บที่แขนขวาทำให้เขาเกือบจะพ่ายแพ้ แต่ยังสามารถรอดชีวิตมาได้จากการช่วยเหลือของเหล่าไมสเตอร์ที่เข้ามาช่วยเหลือได้ทันเวลาครับ จนกระทั่งถึงเหตุการณ์ที่กลุ่มทหารของ เอช อาร์ แอล กลุ่มหนึ่งบุกยึดลิฟต์วงโคจรไว้เป็นตัวประกันทำให้เอลอสต้องการที่จะทำลายลิฟต์วงโคจรนั้นทิ้ง Setsuna และซาจิที่ได้กำลังจะขึ้นไปทำลายเมเมนโตโมรีได้ถูกดีไวโนวาหนึ่งใน Innovator เข้ามาขัดขวางโดยการยิงแส้ช็อตไฟฟ้าใส่ แต่ซาจิสามารถเปิดใช้งาน Raiser System ได้ทันเวลาทำให้ Setsuna ใช้ Transom Raiser ปล่อย beam saber ขนาดมหึมาออกไป พาตัว M plus พร้อมกับฟันเมเมนโตโมรีได้สำเร็จ แต่สุดท้ายปืนใหญ่ก็ถูกยิงออกมาอยู่ดี ทำลายลิฟต์วงโคจร ทำให้ทุกกองทัพนำโดย Celestial Being จึงต้องร่วมเข้าทำลายชิ้นส่วนของพิลล่าที่ร่วงหล่นลงมา จนกระทั่งจบเหตุการณ์ในครั้งนี้ลงไปได้ และณ Eclipse Space Colony หลังจากที่ Setsuna รับข้อมูลตำแหน่งของเวด้าจากหวังริวเหมยและกลับมายัง Double O Raiser เขาพบว่าซาจิครอสโรดถูกจับเป็นตัวประกันจากมิสเตอร์บูชิโด เกรแฮมเอเคอร์ได้เข้ามาท้าดวลกับเขาให้รู้ผลเป็นครั้งสุดท้ายครับ Setsuna จึงเข้าปะทะกับซูซานโอด้วยการต่อสู้อันดุเดือดเพื่อจะชี้ขาดลงให้ได้ และในที่สุด Double O Raiser ได้รับดาบด้วยมือเปล่าพร้อมกับหักทำลายมันไป ก่อนที่จะใช้ Beam Saber แทงทะลุซูซานโอจนทำลายเปิดเผยใบหน้าของแฟลกออกมา พร้อมทั้งจบการต่อสู้ในครั้งนี้ลง จนมาถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับเหล่า Innovator Setsuna ได้ฝ่ากองยานของเอลอสด้วย จี เอ็น Sword ที อาวุธใหม่ พร้อมกับใช้ Raiser Sword เปิดทางเข้าไปยังยานแม่ขององค์กรอย่าง Celestial Being ที่เป็นแหล่งกบดานของเหล่า Innovator นะครับ และในจังหวะนั้นยังได้เข้าปะทะกับ Innovator อีกสองคน จนทำให้ Setsuna ต้องเปิดใช้งาน Transum Burst ในการปล่อยอนุภาคบริเวณกว้างเพื่อสื่อสารและขัดขวางความคิดของเหล่า Innovator ครับ และหลังจากร่างจิตของทีเรียได้ยึดเวด้าคืนมาได้ Setsuna ได้ออกมายังนอกยานแม่ ซึ่งเขาได้พบกับรีวองอัลมาร์กส์ที่ได้ดักรออยู่ ก่อนที่จะต่อสู้และได้เปิดเผยร่างของหุ่นที่เขาบังคับอยู่นั้น ว่าคือ Reborn Gundam หุ่นที่ได้ติดตั้ง จี เอ็น Drive เทียมแบบ Twin Drive ไว้ครับ เขาจึงได้มุ่งหน้าเข้าต่อสู้ในศึกครั้งสุดท้ายนี้ พร้อมๆทั้ง Lock On กับอเลลูยาจะดึง Healing และ Revive Innovator อีกสองคนออกไป เพื่อให้ Double O Raiser จะได้เข้าปะทะกับ Reborn เพื่อกำจัดเขาลงให้ได้ ทั้งสองได้เปิดใช้งาน Transum พร้อมกับเข้าปะทะกันอย่างรุนแรงมากขึ้น จนระหว่างที่ Reborn ทำการโจมตีด้วย จี เอ็น ฟินแฟงนั้น Setsuna ได้ใช้ Transum Raiser หลบการโจมตีและว้าไปฟันจากด้านหลัง แต่ Reborn ก็โจมตีสวนกลับแขนฝั่งซ้ายพร้อมกับ จี เอ็น Drive คืน ก่อนที่ระเบิดจะแยกทั้งสองออกไป ทำให้ Double O Raiser พังเสียหายลงไปครับ แล้ว Reborn ได้นำเตาที่ฟันออกไปนั้นไปใส่ให้กับโอกันดั้มพร้อมทั้งมุ่งหน้าไปตัดสินกับ Setsuna ที่ได้นำเตาอีกข้างนั้นไปใส่ให้กับ Exia Repair ทู เพื่อชี้ขาด จนเตาทั้งสองเครื่องถูกทำลายลงไปในท้ายที่สุดครับ ในระหว่างที่กำลังพัฒนาหุ่นเครื่องใหม่นั้น Double O ได้ถูกเก็บกู้ขึ้นมาพร้อมกับซ่อมแซมและประกอบ Large จี เอ็น Condenser เข้าไปโดยลูกศิษย์ของเอียนอย่างเชอรีลินไฮครับ จนกลายเป็น Twin Drive ที่เรียกกันว่า Twin Condenser System ทำให้ Double O Gundam เมื่อรวมเข้ากับ จี เอ็น Source ทู Buster จะกลายเป็น Double O Gundam เซเว่น Source G และเมื่อติดตั้ง O Raiser จะทำให้กลายเป็น Double O Raiser จี เอ็น Condenser Type สำหรับเตรียมพร้อมสู่การสื่อสารกับผู้มาเยือนต่อไป และก็เป็นทั้งหมดของ Double O Gundam และ Double O Raiser นะครับ ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งสำหรับ สองพัน Subscribe และสำหรับผมที่หยุดไปหนึ่งสัปดาห์ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปชดเชยให้นะครับ และถ้าหากอยากพูดคุยกันต่อ มาเมนพูดคุยกับผมกับทุกคนกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากทุกคนช่วยผมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ